คุณยุวนี CBG ช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกราคามันต่ำดีเนาะนะฮะแต่ว่ามันน่าสนใจหรือเปล่ากำไรจะกลับมาหรือเปล่าเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยคำแนะนำเราเป็นซื้อนะคะ ราคาเป้าหมาย 82 บาท เหตุผลที่เราชอบ CBG เนี่ยเพราะเราเชื่อว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งที่ประมาณ 200 กว่าล้านบาทเนี่ยต่ำสุดละ ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ก่อน โควิด แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ย สงครามราคาอะไรต่างๆ CBG มีกำไรไตรมาสละ 600 ถึง 700 นะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
200 กว่าล้านในไตรมาสหนึ่งเนี่ยต่ำมากๆถามว่าเหตุผลอะไรที่ 200 กว่าล้านมันตกต่ำขนาดนั้น มี 2-3 เรื่อง นะคะ เรื่องแรกเนี่ยราคาอลูมิเนียม ซึ่งใช้ทำกระป๋อง มันสูงขึ้นมากช่วงโควิด เนื่องจากว่าการขนส่งอะไรมันก็ลำบากนะคะ ต้นทุนขนส่งอะไร ของ commodity เนี่ยมันก็สูงนะคะทำให้ ตัว margin ของ CBG เนี่ยมันบางลง ตัว กระป๋องเนี่ยในเมืองไทยเราอาจจะเห็นว่าคนไทยกินเป็นขวดนะคะ แต่ว่าการส่งออกของ CBG เนี่ยที่มี1ใน3ของรายได้รวมเนี่ยมันเป็นกระป๋อง นะคะ เพราะฉะนั้นพอกระป๋อง ราคาสูงขึ้นมากๆเนี่ยจากประมาณ 1,700 เหรียญต่อตันนะคะ อลูมิเนียมเนี่ยไปชนที่ประมาณปลายปี 22 เนี่ยประมาณ 3,000 กว่า
อืม
นะคะ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้ ช่วงก่อนหน้านี้กำไรเขาหด นะคะ แล้วก็ เรื่องที่2ในด้านยอดขายเนี่ยเนื่องจากสงครามราคาในประเทศเนี่ยมันทำให้ รายได้เขาก็หายไป นิดนึงนะคะในไตรมาสหนึ่งแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่จะเทิร์นเนี่ยเพราะว่าในเดือนมีนาเนี่ยตัว กระทิงแดงเนี่ยมีการขึ้นราคาเป็น 12 บาท ในขณะที่โอสถสภาเนี่ยขึ้นไปแล้วปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในไตรมาส2เนี่ยเราประเมินว่าตัวยอดขายเฉพาะในประเทศเนี่ยของเขาจะบวกขึ้น 20% Q on Q นะคะถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนื่องจาก Market Share ไหลมาที่เขาที่ราคาถูกที่สุด 10 บาท แล้วก็การที่ยอดขายเพิ่มขึ้นแรงๆเนี่ยมันจะทำให้ Margin ดีขึ้นด้วย แล้วพร้อมกับอลูมิเนียม ที่ราคาลดลง ไตรมาส2เราประเมินว่ากำไรจะฟื้นตัวแรง 419 ล้าน นะคะประมาณ
อืม
50% เทียบกับไตรมาสหนึ่งแล้วมองไปข้างหน้า 3-4 ก็จะดีขึ้น เนื่องจากราคาอลูมิเนียมเนี่ย ยังลดลงต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้เขาใช้สต็อกของเก่าที่ยังแพงอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้ามันลดไปเรื่อยๆเนี่ยต้นทุนก็จะลดไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อก็คือว่า ต้นทุนเนี่ยลดลงจากอลูมิเนียมนะครับแต่ในเชิงของยอดขายอ่ะเป็นยังไงฮะคุณยุวนี
ยอดขายเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะคะสำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่ายอดขายที่ดีขึ้นประมาณ 15% นับจากไตรมาส 1นะคะถือว่าดีมากมาจาก2ส่วนค่ะในประเทศเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย เพิ่มขึ้น 20% Q on Q นะคะแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 15% หลักๆจากเขมรที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของเขาในต่างประเทศเนี่ย
อืม
พวกโรงงานการเมนต์นะคะกลับมาส่งออกได้ดีขึ้นแล้วก็ลูกค้าของคาราบาวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนงาน ที่ ดื่มเพื่อให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยตื่นนิดนึง
ครับ อืม
ช่วงก่อนหน้านั้นถ้าโรงงานปิดไปก็คนที่ดื่มอ่ะก็จะน้อยลงตอนนี้มีเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับผมนะฮะแต่ว่าคือเพิ่มจากไตรเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ Q on Q เนาะ เพราะว่าไตรมาสหนึ่งของเขาโอ้โหมันลงพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไตรมาส3ไตรมาส4แนวโน้มยังดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ ถ้ามองยอดขายในประเทศเนี่ยเราคิดว่าดีต่อเนื่องนะคะ
อืม
การที่กระทิงแดงขึ้นราคา เดือนมีนาเนี่ยปกติมันจะต้องใช้ 2-3 ไตรมาส
ครับ
กว่ามันจะนิ่งนะคะพูดง่ายๆว่า market share จะไหลจากกระทิงแดงมาสู่ทั้ง CBG แล้วก็ OSP ใช้เวลาอีก 2-3 ไตรมาสนะคะอันนั้นในประเทศในด้านต่างประเทศเนี่ยเราก็คิดว่าในเขมรเป็นหลักเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะหลักๆก็คือมันยังฟื้นตัวไม่เท่าก่อนโควิดอะค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็น่าจะฟื้นตัวไปสู่จุดนั้น
อ่า ครับซึ่งอันนี้เขามีการเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ในกัมพูชาและคาดว่าจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วไม่เหมือนกับไทยนะฮะพรรคเดิมนะครับคนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เชื่อว่าจะมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆตาม เศรษฐกิจของเขาถูกใช่ไหมครับ
ถูกค่ะแล้วเขาก็เน้นส่งออกพวกการเมนต์เราก็มองว่าเศรษฐกิจโลกก็น่าจะฟื้นตัวช้าๆมันคงไม่
อืม
ได้รวดเร็วอะไร
เวียดนามติดตลาดได้หรือยัง
นะ อะไรนะคะ
เวียดนามของเขาที่เขาเพิ่งไป
เวียดนามยังมีน้อยกว่าเขมรนะคะเข้าใจว่าประมาณ 10% ของ total revenue ไม่ได้แรงค่ะตัวที่แรงๆคือเขมรค่ะ
ครับก็เพิ่งเข้าไป อืม ครับ จีนล่ะหลายคนก็ถามว่าจีนกลับมาเปิดเศรษฐกิจแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ ได้รับผลดีด้วยหรือเปล่าสำหรับตัวของคาราบาว
คาราบาวต้องเรียนว่าให้ลืมเรื่องเมืองจีนไปก่อน
อืม
นะคะในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจีนมียอดขายแค่ประมาณ9ล้านสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนเนี่ยก็คือว่า ทางคาราบาวเนี่ยขาย หัวน้ำเชื้อ นะคะแล้วให้ distributor เนี่ยไปอัดกระป๋องใส่น้ำแล้วก็อัดกระป๋องเองซึ่งหัวน้ำเชื้อเนี่ยมันมี
อืม
รายได้มันจะไม่เยอะนะคะแต่ถ้าถามว่าทำไมจะต้องไปอัดกระป๋องที่จีนคำตอบก็คือว่า
ครับ
ค่าน้ำมันค่าโลจิสติกส์อะไรที่มันแพงขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้การส่ง จากส่งหนักๆจากประเทศไทยไปเนี่ยมันคุ้มต้นทุนนะคะเขาก็ไปขายหัวเชื้อที่นั่นทำให้ยอดขายในจีนเนี่ยเรามองว่าถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้ฟื้นตัวค่ะ
ครับ ครับผมในเชิงของ การออกสินค้าใหม่ๆของเขาเรามองอย่างไรครับ
ออกสินค้าใหม่ๆจริงๆมันมีสินค้าค่อนข้างจะเดิมคือเหล้าข้าวหอม นะคะตัวนี้ก็ ไม่ได้ออกใหม่อะไรแต่ก็เติบโต ช้าๆนะคะในไตรมาสหนึ่งโทษทีค่ะในไตรมาสสองก็น่าจะโต 9%
ครับ
ส่วนใหม่ๆอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็น
เดี๋ยวเขากำลังจะออกเบียร์แต่ว่าอันนั้นเป็นของกลุ่มคาราบาวนะคือในฝั่งของ
ชิ้นเป็นอัน ถูก
CBG จะได้รับในด้านของ distribution เป็นหลักนะฮะ
ถูกค่ะ
ก็ในส่วนของเบียร์เป็นยังไงเราประเมินอย่างไรครับนี่คุณเสถียรเขาบอกออกมาแล้วไตรมาส3ไตรมาส4นี่แหละ
ก็ถ้าทำจริงๆ ถ้าคุณเสถียรทำจริงๆ อย่างที่ทราบกัน ถ้ามีเหล้ามีเบียร์อะไรจะเป็นของคุณเสถียร นะคะ แต่ว่าในการอัดกระป๋องอัดขวดแก้วเนี่ยจะมาที่ CBG เพราะว่า CBG มีโรงงานแก้วแล้วก็โรงงานขวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆ BJC ที่ทำให้กับไทยเบฟนะคะ ยอดขายก็เป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าตลาดเบียร์ใหญ่มากค่ะ
ครับที่ประมาณการไว้ทั้งปีประมาณการกำไรไว้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ 2,100 ค่ะ
2,100 อันนี้คือรวมเบียร์หรือยังหรือยังไม่รวมฮะ
ไม่รวมค่ะเรื่องเบียร์ยังไม่รวมจนกว่าคุณเสถียรจะออกมาพูดชัดเจนนะคะเพราะว่าทางเขาเป็นต้นทาง
ครับผม
ว่า จะเอายังไงนะคะอันนี้เป็นแค่ของ
ครับผม
CBG ล้วนๆค่ะ
เอาล่ะโดยสรุปเราให้เป้าไว้ที่เท่าไหร่อย่างไรครับ
ซื้อเป้า82บาทค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับแนะนำได้นะครับเป็นซื้อ ลงทุนเป้า 82 นะครับรับกำไรไตรมาส 2 ฟื้นตัว 3-4 มีโอกาสที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่รวมอัพไซด์ที่จะเพิ่มขึ้นจากในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของในกลุ่มของคาราบาวเขาเองนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณยุวณีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ